เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ พาราไดซ์ พาร์ค และ เดอะไนน์ เซ็นเตอร์ พระราม เก้า นะคะ ศูนย์การค้าในเครือของ เอ็ม บี เค ฉลองเทศกาลตรุษจีนสุดยิ่งใหญ่นะคะ Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า ทรัพย์มั่งคั่งปัญญาหลักแหลมมะเส็งมหาเฮง รับโชคมั่งมีรับทรัพย์มั่งคั่ง ลุ้นทองคำแท่งนะคะ และของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท โดยได้มีการจัดงานเปิดตัวนะคะ ด้วยโชว์สุดอลังการนะคะ ชุดรุ่งโรจน์ทั่วหล้าปัญญานำชัย ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณพุทธชาตินะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการตลาดบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงของทาง เอ็ม บี เค นะคะ และศูนย์การค้า เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ รวมด้วยคุณธีรดานะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสู่ต้าเสียนะคะ คุณบริพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทเซเว่นสตาร์สตูดิโอจำกัด พร้อมด้วยคู่จิ้นสุดฮอตนะคะ หนุ่มเล้งและก็หนุ่มสแตม เข้าร่วมในพิธีเปิดงานนะคะ ณ ลานสกายวอล์กชั้นสอง ด้านหน้าศูนย์การค้า เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ นอกจากนั้นภายในงานนะคะ ยังได้จัดให้มีโชว์ศิลปะวัฒนธรรมจีนนะคะ อันสวยงามและหาชมได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นการแสดงงิ้วเทพเจ้าอวยพร การแสดงกายกรรมจีนโบราณ เวิร์กช็อปเขียนตัวอักษรจีนคำมงคล และอีกมากมายภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะณวันนี้นะคะ เก๋ในฐานะตัวแทนของ เอ็ม บี เค Group นะคะเอ่อซึ่งมีศูนย์การค้าอยู่ทั้งหมดเนี่ยหลายศูนย์ด้วยกัน หน้าที่แห่งนี้ก็คือ เอ็ม บี เค Center นะคะ ในปีนี้นะคะเอ่อเนื่องในโอกาสของวันตรุษจีนนะคะ ก็ต้องขออวยพรซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ทุกๆคนนะคะ มั่งคั่งมั่งมีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ โดยกิจกรรมวันนี้นะคะ เก๋จะขอเชิญชวนให้มาที่ เอ็ม บี เค Center ก็คือเราจะมีกิจกรรมโดยการแสดงยิ่งใหญ่นะคะ อลังการงานโชว์ ห้า วันเต็ม โดยในแต่ละวันเนี้ยเป็นการโชว์ที่แตกต่างไม่เหมือนกันเลยนะคะ โดยการแสดงโชว์เนี้ยเป็นทีมของสิงโตมังกรที่ชนะเลิศนะคะ เป็นแชมป์ประเทศไทย แล้วก็เป็นแชมป์อันดับ สาม ของโลกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะคะ มีในส่วนของการลุ้นรางวัลนะคะลุ้นรางวัลได้ทองคำแท่งนะคะ โดยจะมีในส่วนของตัวเนี้ยตัวโปรโมชั่นเนี้ยจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ต้อนรับปีมะเส็งมหาเฮงค่ะ
ก็ตรุษจีนนี้ถ้า คุณไม่อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดผมแนะนำให้มา
ครับ
เอ็ม บี เค Center ครับ แล้วคุณจะมีความสุขพร้อมได้รับของรางวัลมากมายจากพวกเราครับ
ผมเล้งณัฐพลนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวตรุษจีนที่ เอ็ม บี เค Center นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราเห็นโชว์ก็ตกตะลึงสุดทึ่งมากๆ ก็สุดยอดมากๆครับที่จัดงานดีๆนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ
ใช่ครับสแตมก็เหมือนกันนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่ เอ็ม บี เค นะครับ ปีมะเส็งปีงูเล็กที่ เอ็ม บี เค Center นะครับ ก็โชว์ยิ่งใหญ่อลังการตระการตามากๆเลยครับ ก็ อยากให้เชิญชวนมากันเยอะๆเลยนะครับ
มาเที่ยวกันได้ทุกวันนะคะ ในแต่ละวันโชว์ไม่มีซ้ำเลยค่ะค่ะลุ้นรางวัลก็คือทองคำแท่งค่ะ แล้วก็ gift voucher ค่ะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
คุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรมนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆของทางศูนย์การค้า เอ็ม บี เค นะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ นะคะ รวมไปถึงของ พาราไดซ์ พาร์ค และ เดอะไนน์ เซ็นเตอร์ พระรามเก้า ได้เลยนะคะ